สวัสดีครับเพื่อนๆ หลายๆ คนที่เป็นมือใหม่อย่างผม คงจะสงสัยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเกมที่เราสนใจตอนนี้มันมีราคาถูกที่สุดแล้ว แล้วเพื่อนๆในกลุ่มเขารู้ราคากันได้ยังไง เพราะว่า Store ในเครื่องเราอ่ะก็จะเป็นของประเทศที่เราตั้งไว้ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะมีวิธีเช็คราคาเกมที่ถูกที่สุดได้ยังไง วิธีเช็คราคาเกมที่ถูกที่สุด เราไม่ได้ดูจากในเครื่องนะครับ แต่เราจะเช็คจากเว็บไซต์ xboxstorechecker.com เราไปดูวิธีการกันเลยดีกว่า เรามาเปิดที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ไปที่ช่อง URL xbox-store-checker.com นะครับ แล้วก็กด enter เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะเข้ามาหน้าแรกของเขา ให้เราสังเกตที่มุมขวาบนนะครับ เราจะสามารถเลือกเปลี่ยนภาษา เลือกเปลี่ยนค่าเงินได้ ให้เราเปลี่ยนค่าเงินตรงนี้เป็นเงินบาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเปลี่ยนภาษา ซึ่งเราเปลี่ยนไปมันก็แทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเนื้อความหลักๆอ่ะเขาก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แล้วที่หลายๆ คนสงสัยนะครับว่าทำไมเราไม่เห็นราคาของ Store อาร์เจนตินาแบบเพื่อนๆ ให้เรามาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตรง All Store นะครับ ให้เราคลิกไป เพื่อที่จะให้เราได้เห็นราคาของทุก Store หลังจากตั้งค่า 3 อย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางด้านล่าง เขาจะมีดีลล่าสุดพร้อมวันที่บอกให้เรารู้นะครับ เสร็จแล้วถัดลงมาด้านล่างเนี่ย อีกนิดนึง ก็จะมีเทรนด์ที่คนเขานิยมกันให้ดู และทางด้านขวามือเนี่ยก็คือที่เราจะเข้าไปวันนี้ ตรง Deal with Gold นะครับ ให้เราเลือกกดดูดีลทั้งหมด หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีรายชื่อเกมทั้งหมดที่มีดีลอยู่ตอนนี้ อย่างตอนนี้มีอยู่ 839 เกมเนาะ แล้วก็ทางด้านบนเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเรียงแบบไหน เรียงตามความนิยม เรียงตามตัวอักษร ตามวันที่ ตามราคา ส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ย เราก็สามารถตั้งค่าฟิลเตอร์เพิ่มได้ ก็จะให้แสดงผลเฉพาะ store แสดงผลตามราคา ราคาทั้งหมด ราคาที่ต่ำกว่าเท่าไหร่ หรือว่าเราจะตั้งราคาเองตรงนี้ก็ได้ว่า ราคาต่ำสุดเท่าไหร่ ราคาสูงสุดเท่าไหร่ แบ่งตามประเภท เกม add-on แบ่งตามดีล แล้วก็แบ่งตามชนิดของเกมนะครับ แล้วก็เมื่อเราเลือกเกมที่เราสนใจได้แล้วเนี่ย เราก็คลิกเข้าไปดูครับ เว็บเนี้ยจะรวบรวมราคาเกมของทุก store และจะแสดงราคาเกมที่ถูกที่สุดให้กับเรา พร้อมกับบอกด้วยว่าเป็นของ store ประเทศไหน เพื่อที่เราจะได้ย้าย location ตามไปซื้อได้ถูก และยังมีการเปรียบเทียบราคาของ store อื่นๆให้เราดูด้วย ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไร ในเมื่อราคาที่ถูกที่สุดเนี่ย มันจะโชว์อยู่ด้านบนแล้ว ยกเว้นแต่ว่าราคาที่ถูกที่สุดเป็น store ของอียิปต์กับของจีน ซึ่ง2 store นั้นเท่าที่ดูในกลุ่มแล้วเนี่ย ยังไม่เคยเห็นมีใครหาวิธีเข้าไปซื้อได้เลยเหมือนกันนะครับทีนี้เราเลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับ ส่วนมากราคาที่ถูกที่สุดเนี่ยก็จะเป็นของอาเจนกับตุรกีครับ แล้วถ้าเรายังไม่หายสงสัยว่าเอ้ย นี่มันราคาถูกที่สุดที่เคยลดมาแล้วจริงๆเหรอ ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีไทม์ไลน์ที่มันเคยลดราคามา ให้เราได้ดูอีก อย่างเกมนี้ก็วันนี้ 33 บาท ก่อนหน้านี้ก็ 47 79 38 38 คราวนี้ 33 บาทถูกที่สุดแล้ว โอเค ในเมื่อเราได้รายชื่อเกมเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ไปค้นหาใน Xbox กัน แล้วก็ไปดูเนี่ย อันนี้เป็น Store ของอาร์เจนตินา Location ในเครื่องก็คือเป็นอาร์เจนตินาเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในเครื่อง Xbox กันต่อ เข้ามากันแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเช็คดูกันว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ก็คือที่เดิม System Language and Location ตอนนี้คือเราอยู่ที่อาร์เจนตินาที่เราดูไว้เมื่อกี้เนาะ ที่มันลดราคา เสร็จแล้วเราไปที่ Store ครับ แล้วเราก็พิมพ์หาชื่อเกมที่เราดูไว้ Stella นี่ อันนี้ที่เราดูไว้เมื่อกี้ เสร็จปั๊บเนี่ย เราก็จะเห็นนี่ลดราคา 99.40 ก็เท่ากับ 30 บาท ประมาณ 33-34 บาทของไทย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดซื้อได้เลยครับ Buy ก่อนซื้ออย่าลืม ตรง Pay with เนี่ย เรากดเข้าไปก่อน แล้วก็เลือกบัตรของเรานะครับ เสร็จแล้วออกมาเนี่ย เราก็กด Buy ทำไมผมถึงกดเข้าไปตรง Payout อีกรอบหนึ่ง ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้จะเปลี่ยนบัตรใบใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่แอดมินในกลุ่ม Xbox Series XS Thailand แนะนำมานะครับ ว่าให้กดเข้าไปเลือกบัตรใหม่อีกรอบหนึ่ง เหมือนเป็นการ refresh ค่าเพื่อป้องกันการติด oops ที่จะทำให้เราไม่สามารถซื้อเกมได้ ซึ่งพอผมทำตามวิธีที่แอดมินแนะนำมาเนี่ย ก็ไม่เคยติด oops เลย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเช็คราคาเกมที่ถูกที่สุดจากเว็บ Xbox Store Checker แล้วนำมากดซื้อในเครื่อง Xbox ของเรา ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมราคาถูกไปด้วยกันนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปช็อปเกมต่อละ บ๊ายบาย